ดินคุณมี พี เอช สูงบอกถ้าไนโตรเจนยังไงค่ะ ไนโตรเจนสิ่งที่มีชีวิตทุกชนิดในโลกขาดไนโตรเจนต้องใส่ เพราะคุณเอาไปกับผลผลิตด้วยอยู่แล้วนะโพแทสเซียม เยอะเอาออกไปเยอะก็มีโอกาสขาดเพราะดินที่มีแคลเซียมแมกนีเซียมสูงก็ยิ่งขาดโพแทสเซียม แล้วเนื่องจากเป็นดินด่างก็มีโอกาสขาดเหล็กแมงกานีสสังกะสีทองแดง ทองแดงอาจไม่ขาดตรงที่อะไรนะอยู่ในยาปราบศัตรูพืชที่พวกคุณฉีดสนุกสนานทุกวัน แล้วมันต้องการแค่สามถึงห้าส่วนในล้านส่วนเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ค่อยมียังไม่เคยเห็นขาดทองแดงในทุเรียนแต่พวกปาล์มน้ำมันเขาขาด ปาล์มน้ำมันเขาขาดนะถ้าทางใต้นะเนี่ยเห็นไหมฮะทีนี้ถ้าเป็นดินกรดอ่ะดินกรดก็จะขาดไนโตรเจนโพแทสเซียมแคลเซียมแมกนีเซียม เห็นไหมแต่ในความเป็นจริงทางจันทบุรีขาดจุลธาตุเพียบ เพราะใส่ปุ๋ยผิด เนี่ยไนโตรเจนสำคัญที่สุดจำไว้เลยนะคะ ไม่มีไนโตรเจนไม่มีผลผลิต เพราะทำใบไม่ได้ใบไม่มีใบไม่ดีผลก็ต้องไม่ดี ไนโตรเจนสำคัญที่สุดในการผลิตพืชทุกชนิด แต่ไนโตรเจนมากไม่ดี แต่ก่อนเนี่ยคนสวนไทยโดยเฉพาะทุเรียน กลัวไนโตรเจนที่สุด กลัวไม่ออกดอก กลัวว่าไนโตรเจนมากจะไม่ออกดอก ปีแรกที่เราไปพูดให้คนสวนจันทร์ฟัง เราบอกว่า พวกคุณใช้ไนโตรเจนน้อยเกินไป คุณเชื่อไหมนั่งอยู่เหมือนคุณแต่เขาสมัยก่อนเขาจัดเป็นโต๊ะจีนเพราะเขาจะให้กินข้าวไปด้วยฟังไปด้วยแล้วเราเดี๋ยวเป็นคนแรกที่บอกว่าถ้าคุณจัดแบบนั้นเราจะไม่บรรยายให้ฟัง เพราะสำหรับเราเงินซื้อ คนอย่างเราไม่ได้ บางคนเขาบอกว่าถ้าเขาจ่ายค่าวิทยากรให้เราเราก็พูดมันจะไม่ฟังก็ช่างมัน แต่สำหรับเราถ้าเรามาศรีสะเกษแล้วมัวแต่คุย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 รอบหน้ามาเชิญบอกไม่ไป เงินซื้อคนอย่างเราไม่ได้เราบอกคุณ อันที่หนึ่งเราพอมีเงินเราไม่แคร์อันที่สองการใช้ชีวิตเราไม่ได้อยู่ที่เงิน อยู่ที่ความพอใจ เข้าใจไหมอยู่ที่ความพอใจเพราะฉะนั้น ถ้าคุณไม่ตั้งใจฟังใครไปเชิญเราอีกเราบอกไม่ไป ทีนี้เขาก็ไปเชิญเสร็จพอเราบอกว่าคุณใส่ได้เย็นน้อยแต่คือ เลิกฟังเกือบเลิกฟังเกือบเลิกฟัง แล้วก็บอกว่าอาจารย์บ้าไปแล้ว เราบอกว่าบ้าอะไรเนี่ยมันคือวิชาการ ที่เมืองนอกเขาก็ผ่านกระบวนการแบบนี้มาแล้วก็ไม่เป็นไรเออก็เสร็จเออ ปีหน้า หลังจากพูดเสร็จเราก็โมโหชาวสวน ชาวสวนก็โมโหเรา เพราะชาวสวนจันทบุรีเก่งที่สุดในประเทศไทย แล้วอาจารย์มาถึงก็บอกว่าทำผิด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  มาทำอย่างนี้ได้ยังไงมีแต่คนมาถามเราแล้วไปสอนคนอื่นต่อ และอาจารย์เนี่ยแกโผล่มาจากโลกไหนก็ไม่รู้มาทำวิจัยปีเดียวแกบอกพวกเราทำผิด อืมทำผิดผิดผิดหลายอย่างด้วยนะใส่เนื้อเยื่อน้อยใส่ฟอสฟอรัสมากเกินไปเลย เขาก็รับไม่ได้แต่คือกันกลับบ้าน เราก็กลับบ้านบอกไอ้บ้าเอ้ยวิจัยแทบตายแทนที่มันจะฟัง การเป็นนักวิจัยเนี่ยเราจะต้องฟังคนอื่นเสมอนึกออกไหม ไม่งั้นเนี่ยจะอยู่ในสายไม่ได้เพราะว่ามันเป็นการต้องเรียนรู้ผิดก็ไม่เป็นไรก็แก้ตัวใหม่ได้ของพวกนี้ แล้วความรู้มาห้าสิบปีที่แล้วกับเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนสมัยก่อนคนทำ ดี ดี ที เขาได้รับรางวัลโนเบล คนก็บอกอ้าวอย่างนี้ต้องไปเรียกคืนไหมจะไปเรียกคืนอะไรตอนนั้นถ้าไม่มี ดี ดี ที ก็ตายหมดด้วยมาลาเรียไง สถานการณ์เปลี่ยนความรู้เปลี่ยนจำไว้เสมอ ไม่มีผิดแต่ตอนนั้นมันสำคัญ เข้าใจไหมเขาถึงได้รางวัลโนเบลไม่ใช่เขาเป็นผู้ร้ายเขาไม่ผลิต ดี ดี ที พวกเราคงตายเยอะกว่านี้เยอะมาลาเรียสมัยก่อนมันตายกันจริงๆจังๆนะ ประเทศแบบเขตร้อนอย่างเราด้วยแอฟริกาอย่างเงี้ย เนี่ยเพราะฉะนั้น เขาก็บอกว่าไม่จริง แต่มันจริงเพราะวิชาการมันบอก ถ้ามีไนโตรเจนน้อยโตช้าใบส่วนใหญ่สีซีด ใบแก่มีสีเหลืองร่วงก่อนกำหนดแต่ใบอ่อนไม่ดีติดผลน้อยผลมีขนาด แล้วผลผลิตโดยรวมทั้งต้นต้องลดลง เพราะว่าไนโตรเจนไม่พอ ไนโตรเจนไม่พอทีนี้ คนเนี่ยเขาก็บอกคุณใส่ไนโตรเจนก็คือมีไนโตรเจนในพืชเพิ่มผลผลิตเพิ่มแต่ปัญหาก็คือคือมันถ้าผลผลิตเพิ่มคุณภาพผลผลิตก็จะลด เพราะฉะนั้นตัวไนโตรเจนเป็นตัวที่จัดการยาก ลดแปลว่าอะไรสมมติคุณปลูกทุเรียนอาจจะไม่ชัดแต่ปลูกมะม่วงเนี่ยมันจะเน่าเสียเร็ว เข้าใจไหมแต่ถ้าไม่มีไนโตรเจนลูกมันก็ไม่เต็มไม่เต็มสมมตินะแต่ มันเน่าเสียช้ามันเก่ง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 แกนแกนแบบที่ชาวบ้านสวยอะแต่ว่ามันไม่สวยอะไปขายอะเพราะฉะนั้นมันต้องทำให้ได้ตรงกลาง แต่มันไม่ได้ทำง่ายนะยิ่งวงเล็กเท่าไหร่ก็แปลว่าเก่งขึ้นเท่านั้นอืมเพราะนั้น มันไม่สามารถตอบได้ว่าทุกสวนต้องได้ในเย็นเท่านี้เขาถึงอยากให้วิเคราะห์ใบไงสมัยก่อนเราทำวิจัยก็เพื่อให้คุณเอาใบวิเคราะห์แต่มันไม่สำเร็จไงประเทศไทยเนี่ยชาวสวนไม่อยากใช้วิชาการอืมทีนี้อย่างเงี้ยใบเหลืองให้ดูทำไมไหมดูทุเรียนเนี่ยมันดูยาก ใบแก่หรือเหลืองเห็นไหมใบอ่อนยังเขียวแต่มันก็จะไล่กันขึ้นไปเรื่อยๆให้เห็นว่ามันเกิดที่ใบแก่ก่อน ถ้าสวนเราใบทุเรียนเล็กๆใบทุเรียนเอ่อเหลืองเร็วร่วงเร็วแบบนั้นแปลว่าเราขาดไนโตรเจน เนี่ยถ้าเนี่ยคุณเห็นไหมปลูกข้างทางสมมติคุณเอา ไนโตรเจนสาดไปปุ๊บเนี่ยจะเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือ เพราะว่ามันขาดอยู่แต่นี่เขาปลูกข้างทางไงปลูกเล่นๆมีลูกก็อุ้ม ก็เป็นของหลวงอ่ะ ห้ามเก็บด้วยไหมให้เก็บก็มีความโทษตามกฎหมาย ยิ่งคนถามว่าทำไมไม่ไปปลูกริมถนนในกรุงเทพบอกฆ่าก็ตายสิอันที่หนึ่งเป็นของใครเนี่ย เออเออถนนเนี่ยอันที่สองดันร่วงใส่ถนน รถก็ขับไปเหยียบอีกเละเทะไปอีกลื่นอีกนู่นนี่อีกเขาถึงปลูกอะไรที่มันไม่มีลูกไง มีลูกมันยุ่งอ่ะเข้าใจไหมเป็นของหลวงอ่ะ ทีนี้มีไนโตรเจนมากเกินไปก็จะใบใหญ่เกินไปเขียวเข้มเกินไปก็ไม่ดีเพราะโรคแมลงชอบ บอกคุณได้เลยนะถ้าคุณใส่ไนโตรเจนมากเหมือนข้าวอ่ะเราบอกว่าคุณไปใส่ปุ๋ยสูตรที่เราบอกนะมันดีแต่คุณต้องทำดูแลโรคแมลง ชาวบ้านส่วนใหญ่ที่เคยทำสามร้อยกิโลทำไม่เป็น จะทำไม่เป็น เพราะว่าเกิดมาไม่เคยฉีดเขาจะไปฉีดอะไรต้นมันแกนๆแมลงที่อยากกิน คุณนึกว่าแมลงมันโง่เหรอ แมลงนี่มันฉลาดนะโรคแมลงมันมีเซนส์ไงเข้าใจไหมว่าอะไรมันต้องกินแล้วมันได้อาหาร ตรงไหนมีไนโตรเจนสูงพวกถั่วฝักยาวพวกถั่วพูถั่วอะไรมันมีหนอนเต็มมาเห็นปะ มันมันไปกินอะไรที่มัน ไม่มีประโยชน์บ้างเอ้าก็มันอยากได้โปรตีนไง ทุกชีวิตเกิดมาต้องการโปรตีนเข้าใจไหมไนโตรเจนคือโปรตีน เพราะนั้น ถ้ามีไนโตรเจนสูงโรคแมลงหาอยู่แล้ว เหมือนคนน่ะเขาถึงบอกให้แกนๆหน่อยไง แบบเราอาจจะตายยากหน่อยไม่รู้จริงหรือเปล่า เพราะว่าชอบกินอะไรที่มันไม่มีประโยชน์ เมื่อวานพวกนี้เขายังบอกเลยอาจารย์กินของที่ไม่มีประโยชน์มากเกินไปแล้วก็เลยบอกพวกคุณว่าเผลอๆเราก็จะอยู่ไม่ยืนหรอกตายเร็วเพราะกินแต่ของที่ไม่มีประโยชน์กินอะไรที่คนแก่เขาไม่กินเขาไม่ให้กิน ทำตัวแบบที่ว่าเขาบอกให้คนแก่ทำอะไรทำอีกคำหนึ่งอ่ะ เราเป็นคนแหกคอกอยู่แล้วไง แต่ไม่เป็นไรหรอกเกิดมาตั้งเจ็ดสิบกว่าปีก็ทำประโยชน์ได้พอสมควรแล้วตายก็ ฟอสฟอรัสต้องการน้อยกว่าไนโตรเจนและโพแทสเซียมแต่คุณนะถ้าคุณไปใส่ศูนย์สิบห้า แล้วก็ใส่แปดยี่สิบสี่แล้วก็สิบสองสิบสองสิบเจ็ดคุณใส่ฟอสฟอรัสเยอะมาก ฟอสฟอรัสในพืชถ้าเรามาวิเคราะห์นะก่อนที่จะคำนวณเป็นแบบปุ๋ยที่แบบว่าเป็น อี สองกับ โอ ห้า นะ ฟอสฟอรัสน้อยกว่าไนโตรเจนกับโพแทสเซียมอ่ะสิบ แต่คุณใส่เยอะกว่า เยอะมากสิบห้า สิบห้าก็มีฟอสฟอรัสเท่ากับไนโตรเจนถูกไหม เท่ากับโพแทสเซียมด้วยแปดยี่สี่ยี่สี่ก็คือ มีฟอสฟอรัสมากกว่าไนโตรเจน แต่เท่ากับโพแทสเซียมสิบสอง สิบสอง เจ็ด สิบเจ็ดก็มีฟอสฟอรัสเท่ากับไนโตรเจนแต่น้อยกว่าโพแทสเซียมนิดนึงแต่เวลาเดี๋ยวคุณไปดูตอนท้ายเราจะให้คุณดูค่าวิเคราะห์มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น เข้าใจไหมมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยเออเราถึงบอกไงว่าเราไปทำวิจัยปุ๊บเราบอกคุณทำผิด เพราะเราเป็นนักธาตุอาหารพืชมานานแล้วไงตั้งแต่เด็กเราทำงานกับฝรั่งมาก่อนเราจะรู้เรื่องข้อมูลพวกนี้ดี นะจำเป็นต่อการแบ่งเซลล์เราไม่ได้บอกว่าฟอสฟอรัสไม่จำเป็น จำเป็นแต่อย่าใส่มาก เพราะการใส่มากมีผลเสีย อ่ะเหมือนเราอ่ะสมมติเราบอกเราชอบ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 กิน เอ่ออะไรอ่ะ เบคอนเบคอนมันมีประโยชน์มันมีโปรตีนแล้วเราก็กินแต่เบคอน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  ยังไงมันก็มีผลเสียจริงไหม เพราะว่าเรากินแต่ไนโตรเจนไง เราก็จะตายเร็วใช่ไหมแล้วก็กินไขมันเราก็จะอ้วนใช่ไหมเออแล้วเราก็จะปวดเข่าใช่ไหมเราก็จะเป็นนู่นจริงหรือเปล่าล่ะ ก็คนมันยังต้องกินให้พอดีเลยอ่ะพืชมันจะไม่ต้องกินพอดีเหรอ เออ ทีนี้จะรู้ว่ามันกินพอดีป่ะก็ต้องวิเคราะห์ตัวมันไงพอวิเคราะห์เสร็จก็จะเห็นเลยว่ามันมีเท่าไหร่ แล้วพืชเนี่ย พืชทุกอย่างในโลกมันจะมีช่วง ว่าแค่นี้แค่นี้ฟอสฟอรัสมันไม่มีทางถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่ไนโตรเจนมันมีได้ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ฟอสฟอรัสเป็นแหล่งการให้พลัง เพราะฉะนั้นเราเราไม่ต้องการให้คุณใส่ปุ๋ยผิดสักตัวหนึ่งถ้าทำได้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปบอกโอ้ยอาจารย์ทำไมให้เนี่ยก็มันเป็นอย่างนั้นก็ต้องบอกอย่างนั้นถูกไหมเออ การขาดฟอสฟอรัสแคระแกนถ้าเป็นปาล์มน้ำมัน คือคุณก็เข้าใจนะปาล์มน้ำมันโตเร็วต้องกินปุ๋ยชาวบ้านบอกว่า ปาล์มน้ำมันเนี่ยถ้าไม่มีเงินซื้อปุ๋ยอย่าปลูก มันก็แน่นอน ปาล์มน้ำมันนะรู้ไหม ถ้าคุณใส่ปุ๋ยสูตรที่เราแนะนำสิบห้า ห้า ยี่สิบห้า คุณใส่ไปห้ากิโล ห้ากิโล ได้ผลผลิตตันเดียว ต่อไร่นะ ตันเดียว ต้นละห้ากิโลนะ ถ้าคุณใส่หกกิโลมันขึ้นใส่เจ็ดจุดห้ากิโลเมื่อไหร่ได้สี่ตัน เพราะตัวมันน่ะ โตเร็วมากมันต้องเลี้ยงตัวมันก่อน เข้าใจไหมฮะ พืชทุกอย่างมันเลี้ยงตัวมันเองก่อนเลี้ยงลูก คุณสังเกตสิคนเนี่ยมันรักลูกมากใช่ไหมเออคนหรือสัตว์อะแต่พืชเนี่ยถ้าฝนมามันสลัดลูกมันทิ้งมันอยู่ต่อไปสบายใจเห็นไหมปะมันรักลูกมันน้อยกว่าตัวมัน อย่าเอาเราเป็นมาตรฐานว่าเรารักลูกมากกว่า ทุเรียน มันคนละแบบอ่ะบางคนบอกอาจารย์ฝนมามันสลัดลูกก็จะเอาลูกไว้ทำสวรรค์อะไรมันไม่ตายอ่ะ เออมันจะออกดอกอ่ะมันกลัวตายรู้เปล่า เออเพราะฉะนั้นคุณต้องเข้าใจ ตัวมันเข้าใจไหมเออ ว่า ทุเรียนหรือไม้ผลทุกอย่างแพทเทิร์นมันเป็นแบบนี้ ที่มันออกดอกมันถึงไปออกตอนแล้งเห็นไหม มันทำไมไม่ออกตอนฝนหยดน้อยมีมีบางพันมีแต่ว่าโดยรวมเนี่ยมันออกตอนแล้งใช่ไหม มันออกตอนหนาวใช่ไหมมันออกตอนแห้งใช่ไหมอย่างเงี้ย คือพืชคุณไม่เห็นเหรือพืชส่วนใหญ่ออกดอกหน้านี้หมด ใช่ไหมมีสักกี่อันน่ะที่มันไม่ออกหน้านี้ พืชหลักๆเราอ่ะ ทุเรียนมังคุดมะม่วงอะไร ออกมาพร้อมกันเอาก็มันเครียด ตายเปล่าวะเนี่ยเออ ถูกไหมออกลูกก่อนเออหรือสมัยก่อนมันไม่ออกก็เอามีดไปฟันมันไง ไม่เคยเห็นเลยสุริยุปราคา ต้นนี้ไม่เคยออกดอกฟันซะเลยฟันเสร็จมันกลัวตายมันออกเลย มันออกเลยจริงนะมันเรื่องจริงเออเห็นไหม ไม่ออกดอกถ้าขาด ถ้าขาดไม่ออกดอก ไม่ได้แปลว่าถ้าเกินมันจะออกดอกดีคืออันเนี้ยเขาทดสอบในพืชไร่แล้วบ้านเราก็มาตีความอย่าว่าแต่เขาทดสอบตอนเราเป็นอายุน้อยๆเราทำงานกับ professor ที่ แถวรังสิต เขาปลูกป่าเอ้บุกพงหญ้าแถวนั้นเปิดดินใหม่ พี เอช มันจะประมาณสาม แล้วก็ฟอสฟอรัสจะไม่เป็นประโยชน์ถ้าไม่ใส่ปูนนะ เจ็ดวันข้าวโพดตายหมดเพราะใช้อาหารที่ได้จากต้นถึงตอนนั้นปุ๊บ ต้องการเพิ่มไม่มีตายหมดไม่ใช่ฝรั่งฝรั่งเราพวกเราก็ทำมาแล้วตั้งแต่เราอายุ ยี่สิบกว่า เนี่ยเนี่ยฟอสฟอรัสในไม้ผลเนี่ยโดยเฉพาะดินคุณเนี่ย โอกาสจะขาดยากเลยเพราะว่าหนึ่งมันมีอยู่แล้ว สองหน้าดินคุณลึกหน้าดินลึกเนี่ยคือชัยชนะของไม้ผลทำไม ฟอสฟอรัสมันเคลื่อนที่ไม่ได้มันละลายน้ำไม่ได้มันต้องให้รากไปหามัน คือมันเคลื่อนที่ได้เป็นมิลเขาเรียกเป็นมิลในในพืชเราจัดจัดว่าเป็นธาตุที่ไม่เคลื่อนที่ในดิน คุณต้องมีระบบรากที่ใหญ่ แล้วไปหาฟอสฟอรัส มันจะดูดได้แล้วอีกอย่างหนึ่งฟอสฟอรัสเอ เอไม้ผลเนี่ยไม้ยืนต้นทั้งหลายบ้านเรามันจะมีเชื้อรา ชื่อไมคอไรซาคุณเคยได้ยินไหมไมคอไรซาที่ก็ไปเห็ดเพาะเห็ดอะไรที่แพงๆแต่มันเยอะในตระกูลนี้มันเยอะ มันจะมีไมคอไรซาอยู่มันจะช่วยเอาเส้นใยเนี่ย วิ่งออกไปหาฟอสฟอรัสให้ด้วย ในกรณีที่ดินมันขาด นึกออกไหมไมคอไรซาจะช่วยแต่ต้องจำไว้อีกอย่างว่าไมคอไรซาถ้ามาอยู่ที่ราก ก็กินอาหารของต้นทุเรียนเหมือนกันเพราะนั้นไม่มีใครได้อย่างเดียวมีต้องได้ต้องมีเสียมีได้ต้องมีเสียจำไว้เสมอ นะ ทีนี้ถ้าดินมีฟอสฟอรัสมากเกินไปก็ขาดสังกะสีเหล็กแมงกานีสก้อนเนี่ยของจันทบุรีเนี่ยมันขาดโดยเฉพาะสังกะสีทุกสวนทั้งที่ มันควรจะมีเยอะแยะ เราไปจันทบุรีเนี่ย แค่สามสี่เดือนแรก เนื่องจากเราเป็นนักธาตุอาหารมาก่อน ขับรถไปตอนที่เขาใส่แปดยี่สี่ยี่สี่เสร็จ แล้วทุเรียนบ้านนี้เมืองนี้มาเป็นอย่างนี้ได้ ในดินกรดไม่ควรจะเป็นเลย บอกนี่อะไรนี่มันอะไรนี่ก็ถามชาวบ้านบอกเอ้าแล้วไม่เคยสงสัยเลยอยู่ๆใบก็เหลืองเต็มไปหมดใบก็เล็ก ก็นึกว่ามันเป็นแบบนั้นเอาก็ก็แน่นอนชาวบ้านคงไม่รู้อะแต่นักวิชาการที่เหลือไม่มีใครรู้เลยเพราะส่วนใหญ่เป็นนักพืชสวน เขาไม่ได้เรียนธาตุอาหารหรือเคมีเข้มข้นแบบพวกเราเราบอกคุณได้ นักพืชสวนจะไม่มีทางหา ปัญหาการขาดธาตุอาหารได้โดยเฉพาะถ้าไม่มีห้องแลบ แต่สมัยก่อนเรามีห้องแลบก่อนเราเกษียณห้องแลบเราดีที่สุดในเรื่องของข้อธาตุอาหารพืช เพราะฉะนั้นเราสามเดือนปุ๊บเราเห็นเลยว่าผิดเนี่ย บอกอะไรวะไม่เป็นแบบนี้ได้โอ้ใส่ฟอสฟอรัสมาก เมื่อวานเราก็เห็นเมื่อวานเราก็เห็นเนี่ยถ้าขาดเนี่ยใบมันจะสมมติถ้าคนถามว่าทุเรียนเนี่ยน่าจะเป็นยังไงบอกอันที่หนึ่งเกิดมายังไม่เคยเจอ ได้แต่เองอันที่สองใบมันจะเข้มมากๆสีเข้มเขียวเข้มเข้ม จำน่าจะมีเจือม่วงม่วงอยู่ พืชเกือบทุกอย่างจะมีเจือสีม่วงม่วง แล้วใบเขียวเข้ม แต่ทุเรียนเราไม่เคยเนี่ยเนี่ยคืองานที่ประเทศเราใส่ฟอสฟอรัสและอันนี้มันแก่นมันก็เลยไม่ออกดอกก็มันแก่นมันไม่โตคุณเข้าใจไหมมันแก่นคือมันไม่โตมันจะไปออกดอกได้ไงเล่า ก็เหมือนคนน่ะมันอดอาหารน่ะเห็นหรือเปล่าก่อนมันจะเป็นสาวเออสมัยก่อนเห็นไหมอายุสิบสามสิบสี่ยังไม่เป็นสาวเดี๋ยวนี้มันเป็นสาว มันก็มันกินอาหารเยอะใช่ไหม เหมือนกันก็มันอย่างเงี้ยมันจะไปออกดอกได้ไงมันก็ขาดธาตุอาหารแกนอยู่ ไม่ต้องไปออสเตรเลียทำกับประเทศไหนทำก็เจอแบบเดียวกัน เนี่ยโพแทสเซียมอันนี้สำคัญ ตัวนี้สำคัญนะคนไทยไม่มีความรู้เรื่องนี้ จนกระทั่งผลผลิตประเทศไทยตอนนี้ข้าวเครื่องเนี่ย ขาดอย่างรุนแรงหมด เราแค่เดินผ่านที่บึงกาฬเราบอกว่าตายแล้ววะ เขาให้ไปดูทุเรียนนะแต่ไปเห็นข้าว เลยจะไปทำคลิปข้าวถ้าใครเคยดูคลิปเราเห็นไหม เกิดมาก็ไม่ได้ทำข้าวมายี่สิบสามสิบปี แต่บอกว่าเดินผ่านเขาเสร็จเออแล้วก็ไปอีกสวนหนึ่งบอกเฮ้ยเอาขอขอแปลงนี้แล้วกันแปลงมันเล็กๆสองสามสี่ไร่ บอกทำไมอาจารย์ทำไมใส่ศูนย์ศูนย์หกสิบอะ น้ำหนักข้าวเพิ่มสองร้อยกิโล อาจารย์สุนทรีที่ไปด้วยกันบอกสุมิตราเธอต้องไปทำเรื่องข้าวทั้งที่งานวิจัยไม่ใช่ของเรา แล้วบอกอาจารย์อาจารย์เข้าใจผิดป่ะนี่นักวิจัยทุเรียนนะคะ อาจารย์จะมาข้าวอะไรแกบอกแต่สุมิตราพื้นที่ข้าวสี่สิบล้านห้าสิบล้านไร่ เข้าใจไหมเออแล้วคนอื่นก็ทำไม่ได้ไง เพราะหนึ่งความรู้ไม่พอสองบารมีไม่พอคือประเทศไทยที่บารมีมันมาด่าขนาดมีบารมีมันก็ยังมาด่าแต่พอด่ามาเราก็เกลียดฟังช่าง แน่จริงมาด่าตอนนั้น บอกเลยนะใครอยากด่ามาด่าตอนนั้นอย่าไปด่าลับหลังไม่มีประโยชน์ โพแทสเซียมเนี่ยสำคัญมาก โพแทสเซียมเหมือนน้ำมันเครื่องในรถ โพแทสเซียมไม่ใช่องค์ประกอบของรถ แต่เหมือนน้ำมันเครื่องในรถ รถไม่มีน้ำมันเครื่องขับได้ไหม พัง นี่เหมือนกัน ถังกระแสงอย่างดี มี แป้งน้ำตาลเยอะแยะ จะพาไปผลก็ไม่มีตัวพาไปไง เข้าใจไหมไม่มีตัวพาไปแล้วมันจะไปได้ยังไง มันก็เลยไม่ไปไง ก็แปลว่าตัวโพแทสเซียมเป็นคอขวดไงแล้วพวกเราที่ใส่อ่ะก็ใส่ ที่บอกว่าใส่แล้วอ่ะก็ยังไม่พอไงพอมีบางคนพอเราไปบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยคนก็ถามอาจารย์เรื่องนี้ทำไงบอกไปใส่ศูนย์ศูนย์หกสิบหรือศูนย์ศูนย์ห้าสิบเพราะบางคนก็ไม่อยากใช้หกสิบก็แล้วแต่ชอบชอบอะไรทำไปเออ เพราะว่าเรื่องปุ๋ยห้าสิบหกสิบเราไม่ได้แคร์ไง เพราะนั้นเพราะนั้นเออคือดินเค็มมาห้ามใส่ศูนย์ศูนย์หกสิบต้องใส่ศูนย์ศูนย์ห้าสิบแต่ถ้าตรงไหนที่มันไม่เค็มใส่ศูนย์ศูนย์ หกสิบหรือห้าสิบก็ได้ ทีนี้บริษัทเขาก็พยายามจะขายห้าสิบตอนเนี้ยเพราะหนึ่งมันขายแพงกว่ามันมีซัลเฟอร์แต่ถามว่ามันขาดหรือเปล่าก็ตอบไม่ได้ นี่ ก็มันเกี่ยวข้องกับการทำงานของเอนไซม์การสังเคราะห์แสงการอะไรพวกรวมทั้งการปิดเปิดปากใบ ถามว่าปิดเปิดปากใบสำคัญไงสำคัญที่เพราะคุณจะขาดน้ำถ้าไม่มีโพแทสเซียมปากใบปิดไม่สนิทคำว่าปิดไม่สนิทแปลว่าน้ำจะรั่วจะต้น อยู่ตลอดเวลา ทำให้พืชตายได้ ถ้าขาดน้ำตายเร็วกว่าต้นที่ มีโพแทสเซียมพอ ทีนี้โพแทสเซียมเคลื่อนที่ได้ในพืชก็แสดงที่ใบแก่ ใบเหลืองเริ่มจากขอบใบและปลายใบไปพูดดูอะไรดูขอบดูดูรูปด้วย มีไหม มีไหม ที่สวนมีไหม มี มีเห็นไหม เป็นมาก เห็นลูกไหม ก้นแหลมๆอ้าวก็มันขาดไง เนี่ยเนี่ยก้นแหลมๆก็ถ่ายนี่คนอื่นส่งมาให้ดูก้นแหลมทั้งสวน ก็แปลว่าขาดโพแทสเซียม มันไม่สามารถพาแป้งและน้ำตาล ที่สังเคราะห์ไว้ไปที่ผล หรืออาจจะไว้ผลมากเกินไปจนมีไม่พอ เนี่ยมะม่วง เห็นไหมเนี่ยปลูกในดินเหนียวบอกโอ้ดินเหนียวไม่ต้องใส่โพแทสเซียมบอก ก็คนมันไม่รู้เรื่อง ก็มาดูอาการไม่เป็นไง ก็คิดฝันว่าเมื่อห้าสิบปีที่แล้วดินเหนียวมีโพแทสเซียมสูง เพราะว่าน้ำหลากจากภาคเหนือเวลาเขาสมัยก่อนเขาถางป่านึกออกไหมก็หลากมากรุงเทพโอ้โพแทสเซียมเยอะแยะเยอะแยะ เดี๋ยวนี้เขื่อนดักไว้หมด แล้วมีไหมล่ะแต่ขาดแล้วไม่รู้เรื่องไง ขาดแล้วไม่รู้เรื่องไงเออ เพราะนั้นวิชาการบ้านเราน้อย เนี่ยเนี่ยเวลาอากาศที่ไหนอากาศแรงลมแรงคุณจะเจอ มันจะไฟไหม้เยอะจากขอบมันลามเข้าไปข้างใน แต่อันนี้คุณต้องไปดูโรคก่อนนะอันดับหนึ่งดูโรคก่อนถ้าไม่ใช่โรคค่อยมาดึกถึงเรื่องธาตุอาหารเข้าใจไหมแต่แพทเทิร์นของธาตุอาหารเนี่ยมันจะมีของมันตายตัวมันจะสม่ำเสมอแต่โรคเนี่ยมันจะเขาเรียกว่าแรนดอมก็คือกระจัดกระจาย พืชถ้าใครมีญาติพี่น้องปลูกข้าวได้สามร้อยสิบไปเปลี่ยนสูตรปุ๋ย แล้วจะได้ข้าวมากขึ้นแต่ต้องดูแลเรื่องโรคแมลงเพราะมัน ข้าวมันงาม หนอนมันก็จะมา หนอนยังไม่เท่าไหร่เชื้อราจะมาก่อน เพราะต้นข้าวชิดกัน แต่ตอนที่มันล้ำล้ำแลมแลมไปที่โลกก็มันเคยชิดกันแล้วนะ ยืนอยู่ใครใครตัวใครตัวมันอ่ะเออปลามันก็ไม่มีความชื้นที่จะงอกสิ เนี่ยพืชต้องการเคมากขึ้นถ้าสภาพแวดล้อมไม่เหมาะสมเช่นอากาศร้อนแห้งแดดจ้าคืออย่างนี้โพแทสเซียมเนี่ยตอนหลังคุณจะเห็นมันขึ้นราคาด้วยก็เพราะว่าในประเทศต่างๆมีการวิจัยมากขึ้น มีการวิจัยมากขึ้นก็ไอความเชื่อเราสมัยก่อนที่คิดว่าโพแทสเซียมแค่นี้พอปรากฏมันไม่พอความต้องการของโลกมันเลยเพิ่มขึ้น มันก็จะไม่ถูกจนกว่าเราจะมีเอ่อ เหมืองของเราเองแต่จำไว้นะฮะอย่าไปตั้งความหวังไว้กับเหมืองมากเพราะว่าเราก็คุยกับบริษัทปุ๋ยเขาบอกว่า ถึงเรามีเหมืองเอง การซื้อขายปุ๋ยในโลกเนี่ยมันควบคุมด้วยกลุ่ม กลุ่มเพราะมันมีบริษัทไม่เยอะ ถ้าเราขายถูก เขาก็จะมาตีตลาดจนเราเจ๊ง เพราะเขาเงินเยอะกว่าเราเยอะ ตาอุตาเออยักษ์ใหญ่เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นที่เราได้คือเราไม่ต้องขนส่ง แต่ราคามันจะต้องอิงกับตลาดโลก ยกเว้นเราจะผลิตได้นิดๆหน่อยๆเขาไม่สนใจ แต่ถ้าเราเป็นรายใหญ่เมื่อไหร่ เราอยู่นอกระบบไม่ได้ เพราะเงินเขาเยอะกว่าเราเยอะ นึกออกไหมซาอุ เอ่อจีนอะไรอย่างเงี้ยอยากจะฟาดเราเมื่อไหร่เราก็เจ๊งนะ เพราะอย่างประเทศไทยเนี่ยอำนาจต่อรองต่ำอยู่แล้ว นี่แคลเซียมทีแรกเนี่ยเราคิดว่าปุ๋